เอาล่ะก็ตอนนี้เนี่ยช่องของเราก็มีระบบสมาชิกแล้วนะครับถ้าใครอยากมาเป็นชาว killer ด้วยกันนะครับผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากช่วยสนับสนุนช่องเนี่ยก็สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เลยนะครับผมมากด Super Thanks ตรงนี้เลยฮะ เอาลงกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะเน้นไปที่ seed นะครับผมที่แบบค่อนข้างเจ๋งเลยฮะเอาเป็นว่าสำหรับ seed แรกเนี่ยก็จะเป็น seed ตามหน้าปกนั่นเองคุณผู้ชมนั่นคือ seed ปีศาจนั่นเองครับซึ่งเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่านะโอเคสำหรับ seed นี้เนี่ยตั้งชื่อโลกว่าปีศาจไปเลยนะครับแล้วก็ seed เนี่ยจะเป็นเลขตามนี้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับเอาเป็นว่าสร้างโลกไปเลยฮะเผื่อคุณผู้ชมแบบไม่เชื่อว่ามันคือของจริงเนี่ยผมก็เลยมาเปิดเป็นอันแรกให้ดูเลยฮะเอาล่ะเข้ามาแล้วนะครับผมซึ่งพอเกิดมาเนี่ยเราเจอเป็นแบบ Nether ruin ก่อนเลยนะครับโอ้โหนะอันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าฮะเปิดกล่องไปก็มีของประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือจุดเริ่มต้นใช่ไหมก็สำหรับพิกัดเนี่ยจะไปตามนี่เลยนะครับผมก็คือแบบถ้าอยากไปเลยเนี่ยก็ enter ไปเลยครับปุ๊บนี้เราก็จะมาโผล่ที่นี่นะครับข้างหน้ายังไม่มีอะไรใช่ไหมแล้วถ้าหันหลังไปล่ะครับนี่ครับผมและนี่คือภูเขาปีศาจของเรานั่นเองเดี๋ยวนะขอเปิดแบบ chunk สักเจ็ดนะครับผมอ่ะไหนดูซิเอาล่ะคุณผู้ชมเป็นไงค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบมีสองตานะครับผมแล้วก็เป็นปากที่มีฟันที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับผมคือต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยแร่ค่อนข้างเยอะเลยนะเห็นปะตรงนี้ก็จะมีเหล็กแล้วก็ถ่านอะไรเงี้ยนะครับนี่เพียบไปหมดเลยครับผมแล้วเรามาดูข้างใต้นี้แหละครับก็จะเป็นเหมืองที่แบบเต็มไปด้วย dripstone นั่นเองเฮ้ยลึกจังวะคุณผู้ชมดูดิลงมาถึงนี่เลยฮะโอ้โหอย่างนี้ไม่ต้องปิด shader ก่อนแล้วแหละโอเคครับผมซึ่งพอเข้ามาข้างในเนี่ยมันก็ยังใหญ่ไปอีกนะครับเฮ้ยมันใหญ่เกินคุณผู้ชมอะไรมันจะใหญ่ขนาดนั้นน่ะเป็นเหมืองที่แบบสำรวจได้ทั้งวันนะฮะเขาเรียกว่าข้างในปากของปีศาจนะครับผมเป็นไงมีแต่ dripstone เลยฮะแล้วก็ลงไปข้างล่างเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบริเวณข้างใต้นะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับผมอยากที่จะมาสำรวจถ้ำปีศาจเนี่ยก็ลองดูได้เลยฮะซึ่งจริงๆเขาบอกว่าแบบมันอยู่ใกล้จุดเกิดนะครับผมแต่ว่าไม่ชัวร์ฮะจุดเกิดมันคือตรงนี้หรือเปล่าวะอ๋อนี่ไงนี่จุดเกิดใช่ไหม Nether ruin ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราเดินต่อไปเนี่ยเราก็จะมาเจอภูเขาอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับ seed อย่างต่อไปฮะมันก็จะเป็น seed ที่แบบค่อนข้างนัวเลยครับผมเพราะว่ามันจะมี structure รวมกันเนี่ยถึงสี่อย่างเลยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าอ่านี่ตั้งชื่อว่านัวจัดนะครับซึ่งสีก็จะเป็นเลขตามนี้เลยครับผมเอาละฮะไหนดูซิมันจะนัวอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับผมตอนเข้ามาเนี่ยจะยังไม่เจออะไรนะครับซึ่งเราก็จะต้องไปที่พิกัดนี้นะครับผม enter ไปเลยไหนดูซิจะเจอหรือเปล่านะครับเอ้ยเดี๋ยวอยู่ใต้ดินเหรอโอเคครับผมขึ้นมาตรงนี้ก่อนละกันแล้วก็สำหรับ seed นี้เนี่ยคุณผู้ชมมันก็จะเป็น seed ที่แบบเป็นหมู่บ้านใช่ไหมแล้วก็อยู่ในแมนชั่นนะครับโอ้โหบ้าไปแล้วมันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบหมู่บ้านปกติเลยครับแต่ว่าพอเราเข้ามาเนี่ยมันก็มีหมู่บ้านข้างในด้วยนะครับผมว่าไงลุงอยู่ในแมนชั่นนี่มันหรูไปเลยใช่ไหมคือแบบมันรวมกันนะฮะเอ้ยแล้วก็เลมอยู่ตรงนี้เหรอซึ่งข้างในก็จะแบบนี่มีฟาร์มด้วยนะครับผมอะไรวะเนี่ยบ้าไปแล้ว เป็นการรวมกันที่แบบแปลกจะจัดนะครับ เอ้ยลุงวิลเลเจอร์โดนตบว่ะ ถึงมันจะรวมกันเนี่ย แต่ว่ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ลุงก็โดนกระทืบอยู่ดีนะ อ่ะอย่างที่ผมบอกฮะ มันจะเป็น seed ที่แบบค่อนข้างนัวเลยใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยมีอยู่สอง structure นะครับ แล้วถ้าเราดูข้างใต้ล่ะครับผม เอาล่ะ ลงมานิดนึงนะครับ เราก็จะเจอเป็น spawner นะครับผมอ่ะ มี spawner ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น Ancient City นั่นเองครับแล้วยังไม่พอนะครับผม ถ้าเรามาที่ด้านนี้เนี่ย เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นอะไรแปลกๆฮะ นั่นคือ Stronghold นั่นเอง <laughs> มันมี Stronghold ด้วยคุณผู้ชม ภายใน Ancient นี่แหละฮะ ซึ่งมันจะเป็นการรวมกันที่แบบค่อนข้างแปลกเลยนะครับผมอ่ะ อันนี้คือห้องใช่ไหม ก็จะเป็นห้องที่แบบมี sculk ลามมาด้วยนะครับผม อะไรวะเนี่ย ดูดิ เฟี้ยวจัดนะครับ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นหินของแบบ Ancient City ใช่ไหม มันทะลุกันเลยคุณผู้ชม โดนแพร่เชื้อเข้ามาครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยอ่ะ ก็จะเป็นห้องหนังสือที่แบบโดน sculk คุมเหมือนกันนะครับผม มาที่นี่ที่เดียวเนี่ยแต่ได้ structure ถึงสี่อย่างเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับ seed ที่สามนะครับผม มันก็จะเป็นพีระมิดแล้วก็ stronghold นั่นเองครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยค่อนข้างเหมาะสาย speedrun เลยนะ เอาเป็นว่าใส่ seed แล้วก็แบบไปลุยกันเลยดีกว่า เข้ามาตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ jungle นะครับ ซึ่งเราจะต้องไปที่พิกัดนี้ครับผม Enter ไปเลยไหนดูสิเราเจอ biome อะไรฮะ เป็น jungle นะครับผม ต่อมาด้วยทะเลทรายนั่นเองอะตรงนี้ก็จะเป็นแบบพีระมิดใช่ไหม แล้วถ้าเราลงไปข้างใต้ล่ะครับ มันจะมีอะไรหรือเปล่า อ่า สมมติแบบเราเล่น survival เลยใช่ปะแล้วก็จะลงมาด้านล่างครับฟืบนี่ ลงมาทุบปุ๊บ อ่ะ ก็จะมีของในกล่องประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ทีนี้เนี่ยพอเราขุดลงมาข้างล่างนะครับผม เราก็จะเจอเป็น stronghold เหมือนกันนั่นเองครับ นี่ อันนี้คือแบบเจอห้องเลยนะ โอ้โห อยู่ใกล้แค่นี้เองครับ อันไหนดูมุมนี้ดิ เป็นพีระมิดใช่ไหม ลงมาปุ๊บ เราก็จะเจอประตู portal เลยฮะ โอ้โห อะไรมันจะไวขนาดนั้นน่ะ คือแบบได้ ที เอ็น ที เนี่ยพร้อมไประเบิดเลยครับ บอกแล้วว่านี้เนี่ยเหมาะสาย speedrun สุดๆนะครับผม ก็จะมีเหมืองอันนี้ด้วยนั่นเองฮะ แต่ปกติเนี่ยมันมีแบบพีระมิดที่มันใกล้กับประตูวาร์ปขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้ใกล้จริงคุณผู้ชมประมาณแบบสิบกว่าบล็อกเองเนี่ย ก็มาถึงแล้วฮะ และก็สำหรับ seed ที่สี่นะครับผม มันก็มีชื่อว่าเกาะเห็ดยักษ์นั่นเองฮะ เอาเป็นว่าใส่ seed แล้วก็ไปกันเลยดีกว่า ซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบเกาะเห็ดยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วฮะ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยเราจะเกิดมาอยู่ที่ทะเลนะครับผมพร้อมกับเกาะที่แบบแทบไม่มีอะไรให้เราเลยฮะ โอ้โหเดี๋ยวมีแค่นี้จริงเหรอวะ น้อยมากคุณผู้ชม ซึ่งวิธีไปเนี่ยไม่ยากเลยครับ เพียงแค่เราเนี่ยหันหน้าไปทางทิศ west นะครับผมอ่ะทีนี้ใช่ไหม แล้วก็แบบว่ายน้ำไปนิดนึงนะครับ ประมาณ หกร้อย บล็อกนะครับผม แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะเจอเป็นเกาะเห็ดนั่นเองครับนี่อ่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอยู่วิวสูงแป๊บนึงนะครับผม อยากให้คุณผู้ชมเห็นนะว่าแบบมันใหญ่แค่ไหนฮะ เอาละฮะคุณผู้ชม เห็นวิวตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ โคตรใหญ่อ่ะ อันนี้คือแบบผมเปิดประมาณ สี่สิบ chunk นะครับผม แต่ว่ามันยังโหลดไม่พอเลยครับ ดูดิเห็นปะมันไปไกลถึงนู่นเลยอ่ะแบบโอ้โห อะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่มองดูเนี่ยเหมือนมันก็จะมีเป็นเหมืองตามปกติเลยนะครับผม แล้วก็มีต้นไม้นี้ด้วยฮะ acacia เนาะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย portal ruin นะครับผม เฮ้ยแจ๋วอ่ะดูดิ อ่านี่ก็จะมีต้นไม้เพียบเลยครับ คือแบบสามารถอยู่ได้เลยนะครับผม ที่อย่างนี้เนี่ย ซึ่งประเด็นเลย การที่เราอยู่ในเกาะเห็ดเนี่ย มันจะปลอดภัยนั่นเองคุณผู้ชม เพราะ monster มันจะไม่เกิดนะครับ อันไหนดูซิ โอ้โหเนี่ย เป็นประตูใหญ่เลยนะครับ มีของหรือเปล่า อ่านี่ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ดูดิ ต้องมาถึงขนาดนี้เนี่ย ถึงจะเห็นอีกฟากของเกาะนะครับผม เยอะปะแล้วประเด็นเลย ตรงนี้เนี่ยคือเกาะใหญ่แล้วใช่ไหมแต่เหมือนว่านะครับ อีกฟากนึงเนี่ยมันก็จะเป็นอีกเกาะหนึ่งหรอ เออว่ะคุณผู้ชมของแท้เลยฮะ อะไรวะเนี่ยเกาะเห็ดที่ใหญ่ที่สุดในเกม minecraft นะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอดูข้างใต้สักหน่อยแล้วกัน มีอะไรแจ่มๆหรือเปล่านะครับ นี่เป็นเหมืองร้างนะครับผม แล้วก็ lush cave ใช่ไหมอาณาเขตใหญ่จัดเลยฮะ อ่ะก็สำหรับ seed นี้เนี่ยประมาณนี้นั่นเองครับผม ก็ถ้าใครอยากจะมาสร้างบ้านที่นี่เนี่ยสบายเลยฮะ เพราะมันมาไม่ยากเลยนะ เริ่มมาแบบแค่เราว่ายน้ำมาเนี่ยมันก็ถึงแล้วครับผมเหลืออีก seed หนึ่งอยากแถมฮะ ใส่ไปเลยละกัน ซึ่ง seed นี้เนี่ยคือเริ่มมามันก็จะเจอเลยนะครับผม ไหนดูซิมันคืออะไร เราจะอยู่ที่ jungle นะครับผมอ่ะแต่ว่าถ้าดูด้านหน้าใช่ไหมนี่ มันก็จะมีเป็นประตู portal ยักษ์นั่นเองครับ และยังไม่พอนะครับผม อันนี้เนี่ยคือ Nether Ruin ใช่ไหมแล้วตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น jungle พีระมิดนั่นเองครับ ใช่ครับผม คือมันซ้อนทับกันเลยนะอ่ะไหนดูข้างใต้ดินี่เห็นปะเมื่อจะมีแบบพวกกล่องอะไรเงี้ยอยู่ข้างใต้ด้วยนะครับ คือแบบโดนฝังไปเลยครับผม และยังไม่พอ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านเหมือนกันครับ อะไรมันจะขนาดนั้นวะน่ะ รวมมิตรจะจัดนะครับ คือแบบเริ่มมาก็เกือบพร้อมไป Nether แล้วเนี่ย ดูดิเขาให้ของมาขนาดนี้เลยนะฮะ โอเคครับผมแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยกลับมาอยู่ในหมวดสิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้บ้างดีกว่านะครับผม ก็สำหรับอย่างต่อไปเนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะรู้จัก name tag ที่มีชื่อว่าเจม underscore ใช่ไหมฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะใส่เข้าไปครับผมเอาล่ะเจม underscore ของเรานะครับซึ่งไอ้เจ้านี่เนี่ยเวลาที่เราใส่เข้าไปในแกะนะครับผมมันก็จะสามารถเปลี่ยนสีได้นั่นเองอ่ะอันนี้คือแบบเป็นสีรุ้งเลยใช่ไหมแต่ว่านะครับนอกจากแกะแล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนสี rabbit ได้นะครับผมหรือว่าน้องกระต่ายนั่นเอง แต่ว่าจะไม่ใช่ชื่อนี้ฮะมันจะเป็นชื่อ toast นั่นเองครับผมหรือว่าแบบขนมปังอะไรอย่างงี้ปะอ่ะไหนดูซิมันจะเปลี่ยนสีได้จริงหรือเปล่านะครับลองเสกมาก่อนแล้วกันอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับผมอ่ะแล้วถ้าเราใส่เข้าไปเลยครับจัดไปคุณผู้ชมนี่มันก็จะเป็นสีแบบขาวดำนะครับผมเป็นไงสามารถเปลี่ยนสีได้ครับโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะไหนดูซิโอ้โหอันนี้คือแบบสีเดียวกันหมดเลยเหรออ่ะจับเปลี่ยนสีให้หมดเลยครับนี่เป็นการเหมือนแบบเปลี่ยนชุดนะครับผมมันก็จะกลายเป็นสีที่แบบมีความพิเศษขึ้นมาแล้วฮะ แล้วก็สำหรับอย่างต่อไปนะครับผมเขาบอกมาว่าการที่เราใส่หัวซอมบี้เนี่ยมันจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่จะทำให้พวกมันเนี่ยไม่โจมตีเรานั่นเองฮะอันไหนดูสิหัวซอมบี้ใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวขอรีก่อนนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราจะเสกแบบว่าให้ซอมบี้อยู่แถวนี้ละกันครับประมาณนี้ประมาณนี้อะโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคืออย่างน้อยเนี่ยมันจะต้องไม่โจมตีเรานะครับผมใส่หัวซอมบี้ไปแล้วยืนกลางดงเลยครับสาม สอง หนึ่งเป็นไซโวนะครับผมอ่ะไหนดูซิเอ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมมันบรรลุมันเลยนี่หว่าใจเย็นนะนี่เราก็ใส่หัวซอมบี้ไม่ใช่เหรอเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับแล้วก็เป็นโซโวครับผมพอจะเห็นบ้างไหมเอ้ยมันก็เห็นหมดเลยนี่หว่าตกลงมันจริงไหมเนี่ยการใส่หัวซอมบี้นะครับผมว่ามันเริ่มไม่น่าเชื่อถือแล้วน่าจะไม่ใช่นะครับผมแต่ว่าถ้าใครใส่แล้วแบบซอมบี้มันเมินเนี่ยก็เรามาคอมเมนต์บอกได้ฮะแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปฮะคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้าหิน bedrock นะครับผม texture ของมันเนี่ยก็เหมือนกับ cobblestone นั่นเองครับแต่ว่าแบบแค่ปรับให้สีมันเข้มขึ้นนะครับผมอ่ะคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะมันค่อนข้างที่จะแบบเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าถ้าไปปรับใน Photoshop เนี่ยสีมันก็จะเข้มขึ้นนั่นเองเออว่าไหนๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราทำให้ดูไหมเอาละฮะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ใน Photoshop นะครับผมเนี่ยเรามาลองเล่นกันดูดีกว่ามาอันนี้แบบ texture ของ cobblestone นั่นเองครับไหนดูซิถ้าเราปรับแสงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองมั่วก่อนนะอ่าถ้าเราปรับแบบนี้นะครับเอ้ยอ่าเริ่มมีความแบบเข้มๆนะครับผมอ๋อไม่ใช่คุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยผิดนิดหน่อยฮะไอ้ที่เหมือน bedrock เนี่ยจริงๆมันจะเป็น texture ของ stone นะครับผมหรือว่าหินธรรมดานั่นเองเอาล่ะเมื่อกี้พลาดไปหน่อยครับไหนลองใหม่ดูซิ เอาล่ะปรับแสงนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนจะเริ่มใช่แล้วครับโทนประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็ปรับความเข้มอีกนิดหน่อยนะครับผมเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ bedrock ชัดๆนะครับผมอ่ะอันนี้ของเดิมใช่ไหมพอปรับสีปุ๊บเป็น bedrock เลยครับผมแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปฮะเขาบอกว่า cobblestone นะครับผม texture เนี่ยมันเหมือนกับ end stone นั่นเองเพียงแค่เปลี่ยนสีนะครับผมจริงๆแค่ดูประมาณนี้เนี่ยก็พอจะรู้แล้วใช่ไหมเห็นปะมันคล้ายๆกันเลยแต่แค่แบบอันนี้เป็นสีเหลืองๆหน่อยนะครับผมอ่ะซึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยเรามาลองปรับกันดูดีกว่านะครับเอ้ยแต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าเรา end stone มาปรับสีเนี่ยมันจะง่ายกว่าหรือเปล่าวะเพียงแค่เราเนี่ยทำให้เป็นสีเทานะครับผมนี่ไงประมาณนี้เลยกลายเป็น cobblestone ไปแล้วครับ <laughs> ของจริงของจริงแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปฮะมันก็จะเป็นแบบไอ้เจ้าพวกไม้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอวางก่อนแล้วกันเนาะเออประมาณนี้แล้วกันครับถ้าผมวางไปแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูออกไหมว่าไหน texture มันเหมือนกันนะครับผมซึ่งเขาบอกมาว่าไอ้เจ้า jungle เนี่ย texture มันเหมือนไม้โอ๊กนั่นเลยฮะอ่ะเดี๋ยวลองวางใหม่ดิปึ๊บนี่เป็นแนวนี้ใช่ไหมมันเหมือนกันเปี๊ยบเลยครับจริงหรือเปล่าลองไล่ไปดูนี่เป็นประมาณนี้นะครับฟืบเอ้ยอ่าเริ่มใช่แล้วอย่าบอกนะใช่จริงคุณผู้ชมดูดิ texture เดียวกันเลย แค่คนละสีนะครับเอ้ยจริงเกมนี้มันย้อมแมวเยอะเหมือนกันนะมันก็จะมีเป็นแบบ clay กับทรายอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราวางดูหน้านี่เหมือนกันเปี๊ยบเลยครับแค่เปลี่ยนสีเหมือนกัน <laughs> ส่วนใหญ่เกมนี้เนี่ยมันก็จะแบบล็อกคล้ายๆกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงเป็นเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ